มาดูข้อต่อไปอีกครับหนู ไอ้ข้อนี้มาแปลกครับ เขาวางเงื่อนไขมาเป็นเศษส่วนเลยครับ1ส่วน A 3ส่วน B 2ส่วน C 1ส่วน D อย่างนี้ครับหนูครับ แล้วให้หนูทำการตรวจสอบเดิมๆเหมือนเดิมข้อ1ข้อ2ครับ เดี๋ยวก่อนทำโจทย์ข้อนี้นี่ขอนิดหนึ่งนะหนูนะ ไอ้ที่มันเป็นเศษส่วนอย่างเงี้ย1ส่วน A 3ส่วน B อย่างเงี้ยหนูสามารถกลับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษได้นะครับ อย่างเช่น1ส่วน A หนูก็กลับมาเป็น A ส่วน1 3ส่วน B ก็กลับเป็น B ส่วน3 2ส่วน C ก็ C ส่วน2 1ส่วน D ก็เขียนเป็น D ส่วน1ได้นะครับหนูกลับเศษส่วนได้แต่มันก็ต้องกลับทุกตัวเลยนะกลับทุกตัวเลยทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C กลับหมดเลยนะครับเอ้ยแถมหน่อยแถมหน่อยแล้วพอกลับเสร็จนะ A ส่วน1มันก็คือ A เฉยๆครับ B D ส่วน1มันก็คือ D เฉยๆครับหนูเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอเขียนเป็น D เฉยๆ A เฉยๆซะเลยนะหนูนะ เอาแค่นี้ก่อนหนูกลับเศษส่วนแล้วหนูเขียนสมัยอย่างนี้ก่อนครับและปูเดียวเนี่ยเราก็จะใช้ไอ้สีส้มๆนี่แหละมาคำนวณนะครับส่วนไอ้บนๆนี่ไม่เอาแล้วตัวนี้ไม่เอาแล้วงงนะครับกลับเศษส่วนซะเลยเอาเขียนไปนะหนูนะ ทีนี้ครับพอหนูเขียนใหม่ละเงื่อนไขใหม่ละก็มาตรวจสอบข้อหนึ่งครับ F น้อยกว่า D จริงไหมจริงไหม ก็ต้องทำตามขั้นตอนเดิมครับ1ก็ต้องเลือกช่วงจาก F ไป D F ไป D ไอ้นี่ต้องถอยหลังครับจาก F มา E มา D นี่ต้องถอยหลังครับ F มา E มา D ต้องถอยหลังก็ถ้าถอยหลังเนี่ยคัดลอกใหม่เลยแล้วกันนะครับเริ่มต้น F ครับแล้วไป E ไป D ถอยหลังเนี่ยอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับจากมากก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยเปลี่ยนเป็นน้อยอย่างนี้นะครับผมครับแล้วก็มาเปรียบเทียบหัวหางครับ F กับ D ไอ้ข้อนี้นี่เครื่องหมายมันชี้ไปทางเดียวกันก็สรุปได้อย่างนี้ก็สรุปได้ว่า F น้อยกว่า D นะครับ F น้อยกว่า D อ้าวเหมือนข้อหนึ่งเลยถ้าอย่างนั้นข้อหนึ่งก็จริงอ่ะจบไปข้อหนึ่งครับหนูครับ แล้วข้อ2ล่ะครับข้อ2 G น้อยกว่า D ก็ต้องเลือกช่วงใหม่ครับเลือกจาก G มา D ก็ถอยหลังอีกแล้วครับหนูจาก G เนี่ยถอยมา F มา E มา D ถอยหลังนะครับจาก G นะครับถอยมา F มา E มา D เนี่ยถอยหลังครับถอยหลัง ถอยหลังอย่างนี้หนูก็อาจจะคัดลอกใหม่ก็ได้นะครับเริ่ม G ถอยมา F มา E มา D เอ้ยถอยหลังนี่อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะจากน้อยก็ต้องเปลี่ยนเป็นมากจากมากก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นน้อยจากมากก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นน้อยนะครับอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายก็จะได้ช่วงออกมาเป็นเช่นนี้เสร็จแล้วหนูเปรียบเทียบหัวหางครับ G ก็ D ครับหนูครับ จาก G มา D เนี่ยหนูสังเกตนะครับมันมีเครื่องหมายกลับทิศทางกันอยู่ครับเนี่ยไอ้นี่มากไอ้นี่น้อยเนี่ยมันกลับทิศกลับทางกันอยู่ถ้ามันกลับทิศทางกันอย่างนี้มันจะทำให้สรุปไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อที่2นั้นสรุปไม่ได้ครับหนูครับสรุปไม่ได้ข้อ1จริงข้อ2สรุปไม่ได้มันแตกต่างกันแตกต่างกันก็ต้องเลือกช้อย4ชนีครับ มาดูข้อต่อไปอีกครับไอ้ข้อนี้ก็ถามว่าจากเงื่อนไขข้อที่ผ่านมานั้นเอาข้อเดิมนั่นแหละมาต่อนะครับให้ตรวจสอบครับว่า A มากกว่าเท่ากับ E ถูกหรือไม่ถูกครับหนูครับ อันดับแรกครับหนูก็ต้องเลือกช่วงจาก A ไปหา E ซะก่อนครับ จาก A มา E เนี่ยหนูมันต้องใช้ D เป็นสะพานเชื่อมนะครับบนก็ D ล่างก็ D มีเหมือนกันเนี่ยก็ใช้ D เป็นสะพานเชื่อม แล้วก็เริ่มต้นจาก A ครับมา B C D แล้วก็ลงสะพานแล้วก็มา E ครับจาก A ครับมา B C D แล้วลงสะพานแล้วมา E เดินหน้าอย่างเดียวครับหนูเดินหน้าอย่างเดียว หนูอาจจะคัดลอกมาเขียนใหม่ก็ได้นะก็คือจาก A มา B ส่วน3 C ส่วน2แล้วก็ D นะครับแล้วก็ไป E A มา B มา C เนี่ยมันใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับเนี่ยเท่ากับเท่ากับเท่ากับนะครับแล้วจาก D ไป E เนี่ยมันใช้เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับไอ้ตรง D ไป E นี่มากกว่าเท่ากับครับอย่างนี้ครับหนูครับ เนี่ยครับช่วงที่หนูเลือกก็เป็นเช่นนี้ช่วงที่หนูเลือกก็เป็นอย่างเนี้ย ทีนี้ครับหนูจับตาดูครูให้ดีนะครับ ในช่วงที่เลือกนี่มันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่เห็นไหมครับมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ ไอ้เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเราสามารถตัดทิ้งไปตัดทิ้งไปตัดทิ้งไปแล้วเหลือไว้ตัวเดียวได้จริงไหมไอ้เครื่องหมายเท่ากับเท่ากับเท่ากับเนี่ยหนูตัดทิ้งไปตัดทิ้งไปแล้วเหลือไว้ตัวเดียวได้ก็เหลือแต่ A แล้วกันเหลือแต่ A เพราะเขาถาม A เขาถาม A ก็เหลือแต่ A นะครับเหลือ A ไว้ก็จะได้ว่า A มันมากกว่าหรือเท่ากับ E นี่คือสิ่งที่เหลืออยู่ครับ A มากกว่าหรือเท่ากับ E สิ่งที่เหลืออยู่ซึ่งมันเป็นเหมือนข้อหนึ่งเป๊ะๆเลยครับเหมือนข้อหนึ่งเป๊ะๆเจออย่างเงี้ยไม่ต้องมาสรุปอะไรครับไม่ต้องสรุปอะไรมันเหมือนกันน่ะมันเหมือนกันอย่างนี้ก็ตอบว่าข้อที่หนึ่งเป็นจริงเลยครับเพราะมันเหมือนกันเลยอะครับก็ตอบข้อหนึ่งเป็นจริงจอดครับอุบ้าข้อนี้นี่พิเศษครับมันนอกเหนือกฎเกณฑ์ที่เราเรียนผ่านไปนิดๆครับหนูครับอ้าวหนูวิเคราะห์เจาะไปแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูอีกข้อครับอีกข้อให้ตรวจสอบว่า C หาร 2 มากกว่า F ก็ต้องทำตามขั้นตอนนะครับอันดับแรกก็ต้องเลือกช่วงจาก C นะครับไปหา F ก็ต้องออกจาก C มาเจอ D แล้วก็ลงสะพานแล้วก็เดินหน้าไปหา F นะครับจาก C มา D ลงสะพานเดินหน้าไปหา F ก็คือช่วงที่เห็นนี้ครับสีฟ้าเดินหน้าลูกเดียวครับเดินหน้าลูกเดียว หนูคัดลอกมาเขียนใหม่ก็ได้นะครับ C หาร 2 เท่ากับ D มากกว่าเท่ากับ E แล้วก็มากกว่า F นี่คัดลอกมาเขียนใหม่ซะเลยนะครับ เสร็จแล้วในช่วงที่หนูเลือกเนี่ยมันมีเครื่องหมายเท่ากับถ้าอย่างนั้นก็ตัดทิ้งไปแล้วก็เหลือไว้ตัวเดียวนะครับเหลือแต่ c หาร2ตัวเดียว แล้วเปรียบเทียบหัวหางได้เลยครับเนี่ยเปรียบเทียบหัวท้ายได้เลย ก็คือ c หาร2กับ f ข้อนี้เครื่องหมายชี้ไปทางเดียวกันถ้ามันชี้ไปทางเดียวกันก็สรุปได้ครับสรุปได้ว่า c หาร2มันมากกว่า f ซึ่งก็จะไปเหมือนข้อ2พอดีเลยครับ c หาร2มากกว่า f เหมือนกันพอดีเพราะฉะนั้นข้อ2ก็เป็นจริงครับ ข้อ1ก็จริงข้อ2ก็จริงจริงทั้ง2ข้อก็ต้องล่อช้อย1ครับหนูครับ ข้อถัดไปครับไอ้ข้อนี้ก็ถามว่าจากเงื่อนไขที่ผ่านมาไอ้ข้อเดิมนั่นนะครับให้ตรวจสอบว่า f น้อยกว่าเท่ากับ d จริงหรือไม่ครับหนูครับ มันก็ต้องเลือกช่วงจาก f มา d ก่อนนะครับหนู จาก f มา d นี่ก็ถอยหลังครับ f มา e มา d f มา e มา d ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง อ่ะก็ถ้าถอยหลังนี่ก็คัดลอกใหม่แล้วกันนะครับหนู f ถอยหลังมา e มา d การถอยหลังอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะจากมากก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยจากมากก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยอย่างนี้ เสร็จแล้วเปรียบเทียบหัวหางกับหนู F กับ D ข้อนี้เนี่ยเครื่องหมายไหลไปทางเดียวกันอย่างนี้สรุปได้ มันจะสรุปออกมาได้ว่านะครับได้ว่า F เนี่ยมันน้อยกว่า D นะครับ น้อยกว่าเฉยๆนะ F น้อยกว่าเฉยๆนะกับ D น้อยกว่าเฉยๆ แต่ไอ้ข้อที่หนึ่งนี่ดันมาบอกว่าน้อยกว่าเท่ากับเอามันไม่ได้ไอ้ที่เราสรุปนี่มันน้อยกว่าเฉยๆไอ้นี่ดันมามีเท่ากับด้วยมันไม่ใช่ไม่เหมือนกันถ้าอย่างนั้นข้อที่หนึ่งนั้นไม่จริงครับผิดเลยครับข้อที่หนึ่งนี่ผิดเลยเพราะมันเพี้ยนนะโอเคนะเอาหนูลองตรวจสอบนะครับเพี้ยนนิดเดียวเองครับไม่ได้ครับไม่ได้ผิดทันทีนะครับ ทีนี้มาดูข้อ2ต่อครับ F มากกว่า B ส่วน3จริงไหม ก็ต้องเลือกช่วงจาก F ไป B หาร3ครับก็ต้องจาก F ถอยหลังมาข้อนี้ต้องใช้ D เป็นสะพานเชื่อมแล้วนะครับก็จาก F ถอยหลังมา D ครับแล้วก็ขึ้นสะพานแล้วก็ถอยหลังไป B จาก F นะครับมา E มา D ขึ้นสะพานแล้วก็ไป B ครับหนูถอยหลังครับถอยหลัง ถ้าถอยหลังนี่ก็เขียนใหม่เลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่ F นะครับแล้วมา E มา D C หาร2แล้วก็ B หาร3เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายครับระวังนะครับถอยหลังเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับจากมากก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยจากมากนี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยส่วนไอ้เครื่องหมายเท่ากับนี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับก็ใส่เท่ากับเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับใส่เท่ากับเหมือนเดิมนั่นแหละเลยได้ช่วงเป็นชนีครับหนู ทีนี้ครับในช่วงที่หนูเลือกเนี่ยมันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่เห็นไหมครับถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับอยู่อย่างนี้ก็ตัดทิ้งไปเหลือไว้ตัวเดียวตัดทิ้งไปเหลือไว้ตัวเดียวก็เหลือแต่ b ส่วน3แล้วกัน ก็จะเหลือแต่ f e b ส่วน3นะเหลือแค่นี้ครับเหลือแค่นี้ แล้วหนูก็เปรียบเทียบหัวท้ายได้ครับ หัวท้ายก็คือ f b ส่วน3เนี่ยนะเครื่องหมายมันไหลไปทางเดียวกันนะครับน้อยกว่าเหมือนกันไอ้อย่างนี้สรุปได้ครับก็จะสรุปได้ว่า f มันน้อยกว่า b ส่วน3 f น้อยกว่า b ส่วน3มันต้องน้อยกว่านะ f มันต้องน้อยกว่านะ แต่ไอ้นี่ดันมาบอกว่า f มากกว่ามากกว่าเอ้าผิดนะสิมันก็ผิดนะสิเพราะฉะนั้นข้อที่2ก็ไม่จริงครับหนูข้อที่2นี่ก็ไม่จริงครับ1ก็ไม่จริง2ก็ไม่จริงก็ต้องเลือกช้อย2โอเคนะครับ มาดูข้อต่อไปครับหนู ข้อนี้ก็ถามว่าจากเงื่อนไขข้อที่ผ่านมาจากไอ้ข้อเดิมนะครับให้ตรวจสอบว่า G เท่ากับ D เนี่ยถูกไหม แหมอย่างนี้ก็ต้องเลือกช่วงจาก G ไป D ซะก่อนครับจาก G ไป D ก็แค่ถอยหลังครับจาก G มา F มา E มา D G แล้วก็ถอยหลังมาครับอันนี้ถอยหลังหนูอาจจะคัดลอกใหม่ก็ได้นะครับก็คือ G ถอยมา F มา E มา D เพื่อความชัวร์ครับลอกมาใหม่ ถอยหลังนี่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับจากน้อยก็ต้องเปลี่ยนเป็นมากมากก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยมากก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยอย่างนี้นะครับหนูนี่เปลี่ยนเครื่องหมายอย่างนี้ ทีนี้พอเปลี่ยนเครื่องหมายเสร็จได้ช่วงสำเร็จหนูเปรียบเทียบหัวกับท้ายครับหัวกับหางนี่ครับ ไอ้ข้อเนี้ยวางกลางเนี่ยมันมีเครื่องหมายกลับด้านกันอยู่ครับหนูไอ้นี่มันมากและไอ้นี่มันน้อยมันกลับด้านกันอยู่ถ้าเครื่องหมายมันกลับด้านกันอย่างนี้มันจะทำให้สรุปไม่ได้ครับมันจะสรุปไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อที่1เนี่ยโผล่มาปุ๊บก็สรุปไม่ได้ปั๊บครับหนูเอ้าข้อ1สรุปไม่ได้ครับหนูจอดไป1จบครับ ทีนี้มาดูข้อ2ครับหนูครับไอ้ข้อที่2เนี่ยให้หนูตรวจสอบว่า e เท่ากับ b ส่วน3ก็ต้องเลือกช่วงครับจาก e ไป b ข้อนี้ต้องใช้ d เป็นสะพานเชื่อมนะครับแล้วจาก d ถอยมาครับถอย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 มา d มา c มา b e นะครับถอยมาอย่างนี้ครับหนู ถอยครับ เอาเขียนใหม่ซะเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่ e ครับแล้วก็ถอยมา d มา c ส่วน2 b ส่วน3อย่างนี้นะครับถอยหลังนี่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะหนูนะ จากมากกว่าเท่ากับก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่ากับอย่างนี้ แล้วจาก d ไป c ใช้เท่ากับ c ไป b ก็ใช้เท่ากับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนเครื่องหมายเท่ากับเท่ากับอย่างนี้นะครับหนูครับ เอ๊ถ้ามันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่เนี่ยหนูเราสามารถตัดไปเหลืออันเดียวตัดไปเหลืออันเดียวก็เหลือ b ส่วน3แล้วกันนะครับ ก็เลยได้ว่า e เนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับ b ส่วน3น้อยกว่าเท่ากับ ทีนี้ครับหนูเราเคยเรียนไปในข้อตกลงที่1โน่นนะครับคาบแรกๆถ้ามันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับล้วนๆอย่างเงี้ยเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับล้วนๆอย่างเงี้ยมันจะสรุปไม่ได้นะหนูสรุปไม่ได้นะสรุปไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อที่2ก็สรุปไม่ได้ครับสรุปไม่ได้เพราะมันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับล้วนๆเนี่ยสรุปไม่ได้ ข้อ1ก็ไม่ได้ข้อ2ก็สรุปไม่ได้ไอ้อย่างนี้สรุปไม่ได้ทั้งคู่เลยก็ต้องเลือกช้อย3ครับหนูครับ มาเล่นข้อนี้ต่อครับหนูไอ้ข้อนี้ก็ถามว่าจากเงื่อนไขข้อที่ผ่านมาไอ้ข้อเดิมมาครับหนูให้ตรวจสอบว่า 6a เท่ากับ 3c จริงไหม จะจริงไม่จริงก็ต้องทำตามขั้นตอนเดิมครับขั้นที่1ก็ต้องเลือกช่วงจาก A ไป C อย่างนี้ก็ออก A ครับแล้วก็เดินตรงไปข้างหน้าครับไปหา C ครับ A แล้วก็เดินตรงไปหา C ได้เลยครับได้เลยอย่างนี้เลยครับเดินหน้าลูกเดียว ลอกมาเขียนใหม่ก็ได้ครับก็จะเป็น A เท่ากับ B ส่วน3เท่ากับ C ส่วน2เนี่ยลอกมาเขียนใหม่เลยก็ได้ ทีนี้ครับในช่วงที่หนูเลือกเนี่ยมันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ไอ้อย่างนี้ก็สามารถตัดทิ้งไปแล้วเหลือตัวเดียวได้นะครับตัดทิ้งไปแล้วเหลือตัวเดียวได้ ครูขอตัด B นะครับขอตัด B แล้วเหลือ A ไว้นะครับเพราะเขาถาม A เขาถาม A ก็ตัดเหลือ A ไว้แล้วกันนะครับเอาลอกมาอีกรอบก็ได้ครับก็จะกลายเป็น A เท่ากับ C ส่วน2อย่างนี้ครับหนูครับ นี่คือช่วงที่เลือกครับ เสร็จแล้วถัดไปก็ต้องปรับซ้ายใส่ขวาปรับซ้ายปรับซ้าย ซ้ายของหนูเป็น A เขาไม่เอาครับเขาจะเอา 6A เขาจะเอา 6A แล้วทำไงดีวะจะปรับยังไงให้มันกลายเป็น 6A ปรับยังไงดีอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากหนูก็เพียงแค่เอา6คูณ2ข้างครับเอา6คูณ2ข้าง6คูณ A อันนั้นก็จะกลายเป็น 6A สมใจอยากเลยเห็นไหมเป็น 6A สมใจอยากละ A แล้วหนูเอา6ไปคูณ C หาร2นี่มันจะได้อะไรวะ ก็เอา2ไปตัด6 2ตัด6ก็เหลือ3 4จริงไหมเหลือแค่นี้ รู้สึกว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยมันจะไปเหมือนข้อ1เป๊ะๆเลยนะเนี่ยเหมือนข้อ1เป๊ะๆเลยนะ เอาถ้างั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนั่นน่ะแสดงว่าข้อ1มันจริงเลยครับข้อ1มันจริงเลยเพราะมันเหมือนเป๊ะๆอย่างเงี้ยข้อ1ก็ต้องจริงเลยจบเลยเรียบร้อยเลยครับหนู เอาบ้าไอ้ข้อนี้นี่มาแปลกๆหนูมาแปลกๆแต่ก็พอได้พอได้กระบวนเดิมนะครับก็เสริมประสบการณ์กันไปนะครับหนูเอานี่ข้อที่1ครับผู้เดี๋ยวเราจะไปข้อ2ต่อนะหนูนะแต่หนูเคลียร์ข้อ1ก่อนเคลียร์แค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้มาข้อ2ครับข้อที่2ให้ตรวจสอบว่า 6c เท่ากับ 4b ก็ต้องทำเหมือนเดิมครับอันดับแรกก็ต้องเลือกช่วงจาก C ไป B ครับจาก C ไป B ก็ออกจาก C เนี่ยแล้วก็ถอยหลังไป B ครับถอยหลังถอยหลังถอยหลังไป B ครับ หนูคัดลอกช่วงมาเลยก็ได้นะครับเขียนใหม่เลยก็คือเริ่มต้นที่ C หาร2แล้วก็ไปหา B หาร3ใช้เครื่องหมายเท่ากับครับเนี่ยคนนี้ใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับเอาก็เป็นเท่ากับเหมือนเดิม เสร็จแล้วต่อไปก็ปรับซ้าย ซ้ายของหนูเป็น c หาร2แต่เขาไม่เอาเขาจะเอา 6c เขาจะเอา 6c ก็ต้องปรับ แล้วทำอย่างไร c หาร2ตัวนี้ถึงจะกลายเป็น 6c ได้เนี่ยทำอย่างไรครับหนูครับ โอ้ยไอ้ข้อนี้เล่นงี้หนูเล่นงี้ครับแนะนำว่าให้หนูเอา12ไปคูณ2ข้างเลยคราวนี้คูณเยอะเลยครับคูณเยอะเลยคูณ12เลยครับเอา12ไปคูณ2ข้าง แล้วปูเดี่ยว2จะตัด12เหลือ6 c อันนั้นเห็นไหมมันจะเป็น 6c สมใจอยากเลยเห็นไหม มันดีอย่างงี้เอา12ไปคูณแล้วมันดีอย่างงี้ และไอ้นี่เอา3ไปตัด12 3ตัด12เหลืออะไรครับ 4b เอ๊ะรู้สึกว่ามันจะไปเหมือนข้อ2เป๊ะๆเลยใช่ไหมเหมือนข้อ2เป๊ะๆเลยก็แสดงว่าข้อ2มันก็จริงเหมือนกันครับหนู ข้อ1ก็จริงข้อ2ก็จริงอย่างนี้ก็ต้องเลือกช้อย1ครับหนูครับ จบแล้ว